สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำตัว driver ริวคิ แบบคร่าวๆนะครับเอาเฉพาะคอนเซปต์ละกันนะครับผม อ่าเริ่มต้นจากตัวกล่องใส่การ์ดก่อนอันดับแรกนะครับ อันดับแรกเนี่ยก่อนที่เราจะสร้างตัวกล่องใส่การ์ดเราก็เริ่มจากตัวการ์ดก่อนเลย แล้วก็สร้าง brick ให้มันพอดีครอบ ตัวการ์ดสูงขึ้นมาแค่หนึ่ง หนึ่งชั้นก็พอนะครับ อ่าฮะ เราก็จะได้ กล่องออกมาแล้ว ทีนี้ ตรงที่หมุนนะครับก็ตามนี้ครับ ต่อไปตัวตรงหน้ารูปมังกรเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วแต่บริกที่เรามีนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะแกะออกมาให้ดูเลยว่ามีตัวชิ้นไหนบ้าง ก็จะได้ออกมา ตามนี้ครับ ต่อไปจะมาดูตัว driver กันนะครับ ก็หลังจากที่เรามีตัว กล่องใส่การ์ดแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เราสร้างแค่ให้มันขนาด พอดีให้มันเสียบตัวกล่องใส่การ์ดเข้าไปได้นะครับ มันจะฝืดของมันเองอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสร้างตัวล็อกอะไรเลย <laughs> มันจะฝืดของมันเองเลยนะครับแต่ว่าที่เราจะต้องสร้างให้มันพอดีก็คือตรงสีแดงเนี่ย มันจะต้องเตี้ยพอให้ดึงการ์ดขึ้นมาได้ง่ายนะครับ อ่าแค่นี้เอง ส่วนการตกแต่งเนี่ยอันนี้มันต้องแล้วแต่บริกที่เรามีนะครับอันนี้สอนกันไม่ได้จริงๆครับ อ่าก็ตามนี้เลยครับ ต่อไปเป็นตัว dragvisor นะครับ นะครับ ตัวนี้สร้างแล้วชอบชอบเองเลยครับ อันนี้วิธีการสร้างของของพี่เนี่ยก็เริ่มจากการ์ดอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดความความขนาดของ ขนาดของตัว dragvisor เป็นในตัวเองนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับ อ่าหนึ่ง เนี่ยเป็นสองชิ้นอย่างนี้ นี่ครับจริงๆข้างในมันเป็นกล่องใส่การ์ดแค่นี้เองครับ อันดับแรกเราสร้างขนาดให้พอดีที่จะเสียบการ์ดลงไปได้ ปึ๊บอ่ะให้การ์ดมันโผล่มานิดนึงจะได้ดึงได้เนาะ ขนาดก็ตามการ์ดที่เรามี เสร็จแล้วก็ ข้างหลังก็ดามเอานะครับเพื่อไปชิ้นส่วนถัดไปก็คือตรงตรงที่มันเป็นส่วนหน้ามังกรเนี่ย ชึบ ส่วนตัวด้ามจับเนี่ยอันนี้ผมใช้วิธี ใช้ตัวก้านเทคนิคอย่างนี้ พอเราได้แกนของตัวนี้แล้วเนี่ยเราค่อยไปค่อยๆสร้างอีกตัวนี้ ตัวหัวมังกรขึ้นมา ค่อยๆเอียงขึ้นเอียงขึ้นนะฮะ เอาให้มันได้ขนาดพอดีที่เสียบการ์ด แล้วเราก็ครอบไว้ แต่การจะทำให้มันเลื่อนได้นะครับก็คือ อันนี้เป็นส่วนของหูมันนะครับสองด้าน อ่า แค่สร้างประกบอย่างนี้เองครับตอนนี้มันหลุดนะ อืมโบโบอย่างนี้นะครับ สร้างแค่ให้มันสอดเข้าไปได้ แกะให้ดู อ่ะมีสองชิ้นนี้สอดเข้าไปปึ๊บ ข้างหน้าเนี่ยมันถูกล็อกด้วย ตรงฐานตรงนี้ เห็นไหม อ่ะเราดูตำแหน่งเอานะครับเราอยากให้มันสุดที่ตรงไหนเราก็แปะบิกให้มันเบรกเอาไว้ นะครับ อ่ะทีนี้มันก็ล็อกด้านหน้าแล้วทีนี้ตัวล็อกถอยหลังก็เหมือนกัน ฟันหลุดอีกละตาหลุด เราอยากให้มันสุดสุดที่ตรงไหนเราก็ดูครับ อ่าอย่างของพี่อยากให้สุดที่แถวสุดท้ายพอดี ก็ใส่ตัวมากันไว้แค่นี้เองครับง่ายมาก ใส่ตัวกันไว้อย่างนี้ อ่ามันก็จะล็อกละ นะครับ เห็นไหมครับโอ้ย ฟันหลุด ล็อกหน้าล็อกหลังล็อกหน้าล็อกหลังดูด้านนี้ ล็อกหน้าล็อกหลังล็อกหน้าล็อกหลังแค่นี้เองครับง่ายไหม อ้าวล็อกหลุดไปละ